สวัสดีปีใหม่แล้วขอเชิญน้องแก้วเต้นรำวงได้หลาย เชิญกันดูทุกคนนะครับก่อนดูคลิปนี้แม่งฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะกดเลยนะครับรีบกดเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะหมอชี้นำครับเราคึกคืนกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นวันสิ้นปีละนะครับใกล้ปีใหม่เต็มทนแล้วนะหลายคนครับก็เลยเตรียมตัวหาของขวัญครับเอาไปแลกกับเพื่อนๆแต่ปรากฏว่าของขวัญบางอย่างนั้นอาจจะมีบางชิ้นครับที่หลายคนแม่งไม่อยากได้เลยก็มีว่าแต่มันจะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยบอกเลยนะจ๊ะว่าคลิปนี้ห้ามดราม่าเพราะแม่งคือความจริงรับให้ได้นะเว้ยอันดับแรกนะครับก็คือยาบำรุงร่างกายฮะท่านผู้ชมครับในบ้านเราเองเนี่ยโอ้โห มีมากมายมหาศาลเลยนะจ๊ะทั้งแบบเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มพัฒนาสมองอาหารเสริมนู่นอาหารเสริมนี่กินแล้วแบบขับถ่ายดีขี้เยี่ยวดีอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็ไม่อยากได้นะหลายคนซื้อเพราะว่ามันดูแพงไงอาหารส่วนมากแม่งแพงจริงๆนะเฟ้ยให้และจะบอกให้โดยตรงเลยนะคือจะบอกว่าแพงไม่พอได้น้อยอีกกินแล้วก็ไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยกินกระดกกระดกไม่กี่ขวดแม่งก็หมดละเห็นไหมครับมันไม่คุ้มเขาไม่อยากได้กันหรอกนะอันดับที่เก้าครับจานชามอันนี้เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งครับที่เราพบแม่งทุกงานเลยคือหลายคนฝากบอกมานะครับว่าของพวกนี้ที่บ้านเราอ่ะเก็บเต็มตู้แล้วนะครับเก็บไม่มีจะเก็บแล้วนะงานบุญก็ได้มานะครับจะสังกะสีเงี้ยไปเที่ยวงานแต่งงานเงี้ยเขาก็แจกมานะครับเต็มเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยได้แล้วไม่อยากได้อีกเพราะว่าจานหนึ่งใบใช้ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าถ้าแบบไม่อยากได้จานอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นจานดาวเทียมก็ได้นะครับน่ารักดีนะอันดับที่แปดเลยจ้านั่นคือผ้าขนหนูหลายคนนะครับไปตลาดนัดผืนละร้อยนะครับสองผืนร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาเลยกาบแบบใช้ได้ดีผืนนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่คนส่วนมากแม่งไม่อยากได้ครับเพราะอะไรครับก็เต็มตู้กับอีจานนั่นเหมือนกันครับจานเต็มตู้ไม่พอผ้าเช็ดตัวแม่งก็เต็มตู้เหมือนกันนะครับและประเด็นคืออะไรผ้าเช็ดตัวเนี่ยหาซื้อได้ง่ายด้วยนะจริงๆไม่ต้องแลกก็ได้ไปซื้อเองก็ได้นะครับมันถูกอันดับที่เจ็ดครับนั่นคือโคมไฟโคมไฟครับเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่แม่งราคาถูกมากบางทีดูแพงอ่ะแต่ว่าเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อราคามันถูกถึงแม้มันจะดูแพงแต่พอเสียบปลั๊กปุ๊บปัญหามาครับนั่นก็คือไฟไม่ติดไฟรั่วไฟช็อตดีไม่ดีบ้านบึ้มนะครับแล้วบางครั้งก็โชคร้ายอีกนะครับโคมไฟมีตำหนินะครับมีร่องรอยเหมือนกับเป็นสินค้ามือสองอะไรเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนจึงไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับเพราะว่ากลัวผีติดมาด้วยนะหกครับนาฬิกาหลายคนครับไม่รู้จะซื้ออะไรดีซื้อนาฬิกาเลยแล้วกันครับเพราะมันถูกแล้วมันก็ดูแบบดูแพงดูแรด้วยลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเราได้รับนาฬิกามาสักร้อยเรือนเป็นไงครับเต็มบ้านเลยนะแล้วลองใส่ถ่านทุกเรือนสิครับเป็นไงครับเสียงกอกแกกกอกแกกทั้งวันทั้งคืนนึกว่าอยู่ในปราสาทผีสิงนั่นน่ะน่ากลัวน่ากลัวนะครับวังเวงมากเลยอีกอย่างครับก็มีบางคนครับปีนี้ได้นาฬิกาปีหน้าก็ได้นาฬิกาอีกเหมือนเดิมปีหน้านู้นก็ได้อีกเหมือนเดิมงานงอกเลยนะครับเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดห้าครับกรอบรูปกรอบรูปเป็นโลกเรามีเยอะมากและส่วนมากก็ราคาไม่แพงนะครับส่วนใหญ่ก็เลยไปซื้อกรอบรูปมานะครับแล้วก็มีรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับติดมาให้ด้วยบางคนโชคดีนะครับแถมรูปพระให้ด้วยนะครับดูสยองขวัญดีนะครับมีรูปผีสางนางไม้ให้อีกเลิศเลยนะครับอย่างเงี้ยและด้วยความที่กรอบรูปครับมันหาซื้อได้ง่ายมากคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยอยากได้มันนั่นเองสี่ฮะกระปุกออมสินอันนี้เป็นสินค้ายอดฮิตเลยนะครับช่วงของขวัญปีใหม่เนี่ยโอ้โห มีทั้งหมูนะครับมีทั้งกระปุกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งหลายคนเชื่อว่าไม่อยากได้อย่างแน่นอนเพราะอะไรครับมันหาซื้อได้ง่ายมากแล้วมันก็หาได้ฟรีๆด้วยบางทีอะแล้วในปัจจุบันนี้ครับกระปุกออมสินเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นอีกต่อไปครับเพราะว่าเราสามารถฝากเงินด้วยวิธีการอื่นๆได้ง่ายกว่าเดิมและก็สะดวกกว่าเดิมรวมทั้งมันดูแลดูแพงกว่าด้วยและด้วยความที่เราส่วนใหญ่ครับเมื่อมีกระปุกออมสินเราเองก็ไม่ค่อยได้ฝากเหมือนกันฉะนั้นแล้วเอาไปก็เกะกะบ้านเปล่าๆนะครับคนส่วนมากก็เลยไม่ค่อยอยากได้มันนั่นเองฮะสามครับตุ๊กตาครับต้องบอกเลยว่าตุ๊กตานะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่หลายคนชื่นชอบอยากได้มากซึ่งเวลาอยากได้ตุ๊กตานะครับเราก็อยากได้แบบตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่ทำไมครับส่วนมากก็ได้แบบตุ๊กตางานวัดใช่ไหมครับตาเปรี้ยวๆปากมันม้อนหน่อยปากเพเยอเพเยอตามันจ้ำๆนะครับปั๊มไม่ตรงกับตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีเพี้ยนๆนิดนึงถึงแม้ว่ามันจะดูดีดูแพงนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเก็บเข้าตู้อยู่ดีเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับสองครับเซรามิกสังคโลกครับโอ้โหบางคนเป็นนักสะสมครับเวลามีงานปีใหม่ก็อยากจะเอาของที่ตัวเองสะสมเอาไปให้ชาวบ้านเขาแต่เชื่อว่าหลายคนครับไม่อยากได้พวกเซรามิกสังคโลกครับเพราะว่าบางทีมันดูเก่าและพอดูเก่าก็เลยดูแบบมันจะมีของแถมติดมาให้หรือเปล่าเช่นพวกผีสางนางไม้อะไรอย่างเงี้ยดีไม่ดีนะครับไม่มีที่ไว้อีกนะครับไม่รู้จะไว้ตรงไหนของบ้านและบางคนไม่อยากโชว์ก็อยากจะเก็บเอาไว้การเก็บรักษาก็ยากอีกครับเพราะว่ามันเป็นเซรามิกการแตกก็แตกได้ง่ายขึ้นราก็ขึ้นได้ง่ายอีกจะได้ว่าเป็นสินค้าที่แบบดูแลได้ยากมากเลยก็ว่าได้นะครับหนึ่งครับคุกกี้บอกเลยว่าคุกกี้เนี่ยส่วนมากหลายๆคนก็มักจะซื้อไปฝากๆกันใช่ไหมครับเช่นคุกกี้ที่เป็นกล่องแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนครับอาจจะไม่ชอบมันก็ได้ครับเพราะว่าหลายคนเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยและสมมติว่าเราครับเอาของพวกนี้ไปให้ชีชีเป็นเบาหวานชีกินไม่ได้อย่างเงี้ยชีนั่งร้องไห้เลยนะครับนั่นครับบางอย่างเนี่ยเราก็จะอร่อยก็ได้แต่ว่าบางอย่างคนเขาก็แบบไม่อยากได้ก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ครับเราควรจะต้องหาของขวัญที่แบบแปลกแหวกแนวหรือว่าดูดีไม่ดูแพงเกินไปและก็ไม่ดูถูกเกินไปนะครับเอาแบบความเหมาะสมและอย่าลืมครับว่าการจับฉลากของขวัญเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานฉะนั้นเนี่ยการแลกของรางวัลก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่อย่าคาดหวังอะไรกับมันมากมายครับเพราะมันคือความสนุกอยู่ตรงหน้าคิดซะว่ามันคือการผ่อนคลายช่วงท้ายปีก็แล้วกันนะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนครับมีความสุขก็แล้วกันนะจ๊ะจุ๊บๆสำหรับวันนี้ฮะผมพีเจหมอก Channel ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย